ครับ
สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับนี่ครับ
ต้องแปะเสาก่อนให้เรียบร้อยนะทุกคนก่อนจะแปะเงิน
จะเอานี่อีก
นี่ครับต้นกฐินก็เริ่มตั้งต้นแล้วนะครับนี่นะครับ
โอเคเราต้องแปะเสาให้เรียบร้อยก่อนค่ะ
ทำเลยป้าแตน
จะทำมันยังไม่ครบค่ะ
เออทำเลย
ยังไม่ครบมันยังไม่ครบ
ยังไม่ครบ ยังให้ไหนครบเลยลุง
นี่ครับต้นกฐินก็
ช่วยกันพันต้นก่อน เปรี้ยวว่างงานหรือเปล่า พันต้นกระถินนั่งกดเข้าเหงาหงอยอยู่
แอดมินทำไมล่ะแอดมินเห็นงานน่ะนะ
งั้นกันจะไม่นั่งฟังเพลงอัน คอยฉันคอยเธออยู่ แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด
แต่ไม่รู้ออเดอร์มาเมื่อไหร่
แม่
อันนี้กระจายออกมาเด้อป้าเด้อ
อืม
อย่าจมเด้อ
จะเอาหอยแล้วเวลาหอยเงินมันยากมันสิมันจะขั้นต้นยาก
ของตัวเองนะคะเอามาร่วมบุญนะคะ
มันจะมาลุ่มนั่ง
มาร่วมบุญกันด้วยกันนะครับ
ใช้ส่วนตัวนะคะ
ตัดออกริบบิ้นนะตัดออกตัดออกเลย
เออตัดแล้วพันแล้วก็แปะช่วยกัน
ตัดสั้นๆแล้วก็แปะ
พี่ติ๋วไปไหนแล้วพี่ติ๋ว
โอเคพี่ติ๋ว
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
โอ้ยบอกเลยจะเล่นไป
เอ้ยเท่านี้เนาะ
อ่ะเจริญ
ถ้าจะไปเบิ่งสถานการณ์
อย่าหาเห่าใช้หัวผมคัน
อันนั้นอะไรมันเปิดคลิปอะไรถ่ายอะไร
คันแห้ง เอาก็เปิดตึก
เอาเอา
อะไร
เพิ่นไปใส่อีกละป้าบัดเอาเอาเจอสองตัวนี้
นี่ครับ
โอเค
กระพันอันนี้ก่อนกระพันต้นอันนี้ก่อนเอาซื้อคลิปสกล้องคลิปนี้ไม่แล้ว
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับตี
ของของพันก็มีแล้วลุงพันก็มา
บอกลุงพันลุงพันจะมา
ต้นหัก
ครับ
ถ่ายให้ยานี้หมดยังยานี้หมดยังนี่ไงอยู่อยู่กับอันนั้นอยู่กับพี่นะบอก
อ่ามึงอยู่
ว่าว่าลุงไม่ให้อยู่ ลุงไล่ออกจากบ้านค่ะ
เฮ็ด
แล้วแล้วเฮ็ดแล้วแล้ว
ย่าสิ
เออเขาก็ว่ามันอยู่แล้วเฮ็ดเนี่ยเนี่ยเขาไปอยู่เลย
อะไร เอามาย่าสิ
ฮะ
นี่ไงนี่นี่
ที่โลเล็กอันนั้นน่ะ
เล็กมันบอก
จริงๆก็มา
เล็กอันเตาปิดอะนะ
เออได้แล้วบ่
ยัง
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 เอาย่างเครื่องคอยดับแล้ว เครื่องตายแล้ว
ทำเลยเอาริบบิ้นพันแล้วทุกคน
พันริบบิ้น
ริบบิ้นต่อ
ตอนตัวลงตอนจะลงคลิปแล้วนะมึงเข้าไปหาให้
เอาเข้าไปนี่
เดี๋ยวให้มันแปดนาทีก่อนเมื่อนั้นมันใจนะว่า
หลายเลยว่านี่เป็นตามไป
เดี๋ยวให้มันแล้วก่อน
นะเอาของของของเลยผมติดแล้วแล้วนะครับผม
ได้แล้วบอก
ผมติดแล้วแล้วนะครับ 6,630 บาทครับ
ติดแล้วก็มาติดอันนี้
6,630 บาทนะครับค่าคอมมิชชั่น จากกาแฟกกอก
ได้เยอะได้หลาย
จากกาแฟกกอกแล้วก็ของทีวีสกินรอบแรกนะครับ รอบสองยังไม่จ่ายนะครับ ผมเดี๋ยวจะทวงอยู่ครับ
ย่าให้
ป้าป้า
ติด
ได้ยินบ่รอบสองให้ได้จ่ายนะครับ ของทีวีสกินนะครับ รอบแรกผมติดไปแล้วนะครับ
รอบสองไม่ได้ใส่ซ่อนอยู่ตัวแล้วแล้วแล้ว
โอ้ยเปิดเสียงหัวโลเด้
รอบสองเมื่อไหร่ครับ รอบสองเมื่อไหร่ครับ
หายยังครับผมส่งไปแล้ว
รอบแรกผมผมติดต้นกระถิ่นไปแล้ว
ไม่มีของพี่ชิด
โอเค
แยกไหม
พกมาเอามาพอดีเลยนี่
ลุงผมมีของผมเพลงไหน
มันไม่ถึง
อ๋อไม่ยากครับไม่ยากครับเพราะว่า
ไม่ถึงห้าร้อยกล่อง
คอยลืมบอกเจ้า
คอยลืมบอกเจ้า
ครับ
โอ้ตายจบข้าวเลยบัดนี้
เราคุยกันแล้วเนาะโอเคครับ
ริบบิ้นนะตัดออกเลยนะตัดเป็นชิ้นส่วนก็ได้ มันมีหลายอันอยู่ช่วยกันหมุนริบบิ้น
ก็ส่ง
ไปแล้วนะครับหกพัน
จะให้
หกพันหกร้อยสามสิบหกสามศูนย์
ได้ครับได้ครับ
ป้าหกสามศูนย์นะป้าเด้อ
ครับ
ชิปติดต้นกระถินไป
ไปอย่างนั้นนะผู้อื่นต้องคิดว่านะ
สาธุสาธุซิด
สาธุเด้อ
สาธุสาธุให้ได้บุญหลายๆเด้อซิดเด้อรับด้วย
อันยาที่
ต้นก็แล้วติด
แข็งแรง
ติดติดยอดไว้
ติด
สองพันนะเนี่ยแปดพันแล้วเนี่ยโอ้ยต้นนี้เป็นหมื่แล้ว
ต้นละ ร้อยหนึงนี่เฮ็ดจังไดมีใบพันนี่
แต่ แต่เลยจ้ะแต่น้ำปลาแตน
แต่อยู่
ได้ไม่แย่งเมื่อตอนไหน
นักปวดผู้เดียวมันก็คือ
แตงน้ำปลาแตนเด้อ
นั่นนะครับ
แตงมาใส่ต้นละร้อยคือ
อย่าเพิ่งแรกอย่าเพิ่งแรก
เงิน
ทำต้นให้เสร็จก่อนเนี่ยไอ้ต้นทองทองเนี่ยให้หมุนนี่ให้เสร็จก่อนไม่งั้นมันก็จะแปะแต่เงินอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยทำต้นเสร็จทีเดียวเราค่อยแปะเลย
เอาแรกนะไอ้
ไม่งั้นมันก็ไม่เสร็จสิช่วยกันหมุนต้นก่อน
เอาเทปมา
โอ้ยเงินละเห
ก็บอกว่าอย่าเพิ่งแรกอย่าชี้พันเสาให้มันเสร็จก่อนเนี่ยมัน
อ๋อพันเสากันบ่
ใช่พอไม่เสร็จแล้วก็จะห้อยเงินห้อยเงิน
มามาก็แลกให้มา
มันก็ไม่เรียบ
คือพี่เอาใส่ต้นนั้นแล้วก็พี่ดึงออก 900ก็สิ้นเรื่องตามต้นน่ะ แล้วก็ดึงออก 900 แล้วก็ไปติดต้นอื่น
แล้วถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้
เออถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานก็ดึงออก 900
ถ่ายคลิปไว้
คุณเอาแบงค์พันไปติดก็แค่นั้นเองแบงค์ร้อยก็เยอะแยะนะครับ
สองสามสี่
ไม่ได้ถ่ายคลิปหรอกค่ะเอาไปอันพึงให้มองโทรศัพท์แล้วก็จบเรื่อง
หก
อ๋อยังไงเนี่ยยังรอใช่ไหมครับ
แปด
ก็ต้นมันยังไม่เสร็จเลยช่วยกันพันก่อนสิลุงจิม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้
ติดเลย
ต้นเสร็จก่อนเด้อ
อันนี้ยาก็จะติดทีนี้ละพันหนึ่ง
เราจะได้ห้อยเงินสะดวกไง
จ้า
อืม
จ้าจ้า
ยาจะติดใส่นี่เก้าร้อย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราก็มาใหม่นะครับ
ต้นนี้นะแปลว่า โพธิน่ะติดแล้ว
ริบบิ้นมีไหนแล้วลุงจิมมี่
จ้า
ขออนุญาต
จ้า
ปิ้ว
จ้าจ้าจ้าไปก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับ
จะไปไหนอ่ะ
ไปเดี๋ยวเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
ก็ลอยแบบเนี้ยพอ
เดี๋ยวมานะครับ
ให้ช่วยกันหมุนแบบไปแล้วไปแล้วพอตอนไลฟ์นี่มากันตึม
เอาร้องร้องเพลงพร้อมกัน
แล้วก็จมจริง
ไปเธอไปสู่ที่ชอบแล้วอย่ามาหลอกร้องเพลงจิม
เออเพลงใครอ่ะ
นี่คนถ่ายแล้วไม่ได้ถ่ายเลย
เพลงจิมเหรอ
เพลงลองไหนลุงกินครับ
ใส่แล้วใส่แล้ว
ใส่แล้ว
นะครับ
เนี่ยเรา
ต้นนี้
จะทำให้ต้นเป็นแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อย
อธิษฐานไป
จะไลฟ์เนาะ
เราทำบุญเราต้องสนุกสนาน
ครับผมอย่าซีเรียสอย่าจมไหล
อย่าซีเรียสอย่าวน
เออ
ต้นไหนที่พันเสร็จแล้วก็จะแปะบัญชีใส่
ไอ้นั่นน่ะ
อะไร
จืดจืด
อ๋อ
จืดจืดสีเหลือง
เก้าร้อยเก้าต้นเด้อ
ไม่ใช่
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะทุกคน
ไม่ไม่จืดจืด
เอา
อ่า
สว่าน
นะคะที่จะกิน
สว่างไม่สว่าง
ย่าย่า
จืดจืดโอ้
ขายของ
ต้นฮัก
เก้าละ
โอ้
ของยาชิของยาชิด้วยของยาชิด้วย
สว่าง
กินแล้วบ่
จืดจืดสว่านจืด
ฮะ
ถึงไม่ยัง
ยังครับยัง
จืดจืด
จืดหลุด
เจ้าไปไปใส่
ข้างล่างนี่ไงมันคืออะไรอ่ะแม่น
จะบ่อนั่งไปต้องกิน
เนาะ
เนี่ยครับก็เป็นบรรยากาศ
ชัดแล้วชัดแบต
อยู่อยู่อยู่
จะชัดหรือเปล่าลูก
ลุงจิมเห็นสว่านไหมตรงนู้นน่ะลุงลุงจิม
อ่ะอ่ะถอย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 นิดหนึ่งถอยนิดหนึ่งขอขอขอ
ถ่ายถ่าย
ขอพื้นที่นิดหนึ่ง
จะถ่ายแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่ก่อนค่ะทุกคน
นะครับขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับนี่นะครับสี่
สาธุบุญด้วยกันนะคะวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้ากันแล้วไหมครับสิได้คุยกันต่อ
เดี๋ยวหนูจะเอาต้นนี้ให้หมด
ข่อยก็เลยได้ตัดคลิปไปเลยข่อยก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเลย
ตัดยังลุง
อย่างอี
ตัดคลิป
ไม่คิดไปยัง
บ่ได้ตัดแล้วเริ่มใหม่อีกถ่ายได้ยาที่ก็ได้วะ
เอาเป็นหยัง
อันอันเล็กอาหารบนละบ่ยาสิ
นี่นะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอ่ะญาติครับ
เมื่อแล้วครับ
ญาติครับเอาละครบแล้วครบแล้วอ่ะญา
เห็นบ่ กำลังสิได้คลิปอีกแล้วบ่ได้อีกแล้ว
นะครับ ก็คลิปนี้ครับก็
ว่าหันกำลังสิไปถ่ายคลิป
อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับนี่นะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ